แบนสินค้าไทย ยกเลิกส่งออกสินค้ามาไทย เรียกร้องแรงงานกัมพูชากลับประเทศ
นี่คือคำถามที่คนไทยหลายคนอยากรู้ทำไมนายกอุ๊งอิ๊งถึงยอมเจรจากับกัมพูชาทั้งที่เขาแรงใส่ตลอด เขาปิดด่านชายแดน เขาแบนสินค้าไทย เขาพูดจาแข็งกร้าวว่าไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตไทย แต่ไทยกลับขอเจรจา ขอประนีประนอม ขอพูดคุยอย่างสันติ หลายคนเริ่มตั้งคำถามแรงว่า หรือมันมีอะไรเบื้องหลัง เพราะตระกูลชิน เคยมีประวัติเชื่อมโยงกับผู้นำเขมร จนมีบางกระแสบอกว่าเหมือนเป็นคนกันเอง
ตรงชายแดนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในมาตรการที่จะต้องผ่านสมช.ก่อนซึ่งเรายังไม่ได้ประกาศอย่างนั้นออกไปนะคะคือเป็นมาตรการการเตรียมความพร้อมแต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะคะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น
นายกย้ำว่าทุกอย่างต้องแก้ด้วยโต๊ะเจรจาไม่ใช้โซเชียลมีเดียศาสตร์อารมณ์ แต่คำถามคือถ้าฝ่ายนั้นไม่เคารพข้อตกลงแล้วไทยจะยอมถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้คนไทยเริ่มตั้งคำถามกับความอ่อนโยนของผู้นำมันคือความใจเย็นหรือมันคือการเกรงใจบางอย่างนี่คือท่าทีของนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์หรือเป็นเกมผลประโยชน์ที่คนไทยไม่เคยได้รับคำตอบและเพื่อนนะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ